เปิดคอมเมนต์ใน Facebook เปิดในเพจพันที่เปิดในทุกอย่างที่มีเท่าที่
อืม
search คำว่าติช่าแล้วเจอค่ะใน Google ค่ะ popular จริงหนูเจอตัวเองเจอคนด่าเป็นกระทู้เลยหนูแบบ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
oh my god oh my god คนด่าฉันเยอะแบบ
อืม อืม
มันเยอะอ่ะมันถึง100อ่ะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเขา
เออเออ
แล้วเขาก็ด่ากันแล้วพอหนูอ่านไปอ่ะ
อืม
ด่าไปด่ามาหนูรู้สึกแบบหนูก็เริ่มขำ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า <laughs> เขาด่าหนูแรงมาก เขาด่าเหมือนกับหนูไปทำอะไรแย่ๆให้เขาอะเหมือนกับ
เออ
เออ ๆๆ
อืม
ทำไมที่ฉันรู้สึกแบบ oh my god นี่คือ moment ที่ฉันดังจริงๆแล้วแหละ ฉันต้องยอมรับความดังของตัวเองให้ได้แล้วแหละ เพราะว่าฉันมี hater เยอะมากอ่ะ นี่คือความดังของจริงอ่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยทุกอย่างที่บริตนี่เคยผ่านมา
อืม อืม
มาดอนน่าเคยผ่านมาบิยองเซ่เขาต้องเคยผ่านมา ฉันได้มาอยู่จุดนี้แล้วแหละติชา ฉันมี hater แล้ว
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนั้นแหละ เราเพิ่งรู้ว่า เฮ้ย ติช่าดังไม่ใช่น้อยนะจากคอมเมนต์ลบ
อืม
ๆ
ใช่ค่ะ หนูจะบอกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตหนูที่หนูรู้ว่าหนู popular ขนาดนี้ คือช่วง The Face ที่มีคนด่าค่ะ เพราะ
อืม
อา
หนูเคยไปดูแบบสื่อบันเทิงเมืองนอกใช่ไหมเขาบอกว่าเธอยังไม่ดังพอนะ
อืม
ถ้าเกิดเธอไม่มี hater สักคนหนึ่งอะ
ๆ อ๋
อ๋อ
การที่จะรู้ว่า level ว่า
อ
you famous you ต้องมี
อืม
hater หนึ่งคนอย่างน้อยๆ
อื
อา
นะ
อ ๆ ๆ
ๆ ๆ ๆๆ
แล้วติช่ามาเมืองไทยตอนนั้นน่ะ
อืม
คือเราเป็นคนที่คืออยู่ต่างประเทศเราไม่ได้ติดตามสื่อโซเชียลอะรู้จักแต่
อืม
Facebook แต่ว่าก็ไม่ได้เข้ากลุ่มอะไรที่มันมีกลุ่มข่าวหนูเพิ่งมารู้
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ ๆ
ทีหลังหรือมันมีพันทิปหรือมันมี
อืม อืม
<chuckles>
Twitter หรือมันมีอะไรอย่างงี้ที่หนูแบบไม่ได้ติดตามไง
อืม
เราเลยไม่รู้ว่ามีใครด่าเราเลย
อืม
คือไปไม่รู้กี่ week กี่ EP แล้วรู้สึกมั่นหน้ารู้สึกมั่นใจรู้สึกว่าฉันกำลังทำตามความฝันของฉันมัน
อืม
Amazing มาก
อืม
แล้วมารู้ทีหลังว่ามีคนด่าเราแล้วสาเหตุที่รู้นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งหนูเดินไปมีผู้หญิงในรายการ The Face เนี่ยเขาร้องไห้เขาเสียใจมาก
อา
อืม
แล้วฉันบอกโอ้เธอเป็นอะไรอ่ะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าฉันโดนคนด่าในคอมเมนต์แบบมันเสียกำลังใจอ่ะหนูก็เข้าใจนะ
อือ ๆ
อือๆ
บางคนแบบโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา ๆ ๆ
แล้วหนูก็แบบ oh my god it's okay you know แบบเรามาทำตามความฝันไม่เป็นไรหรอกปลอบเขาอย่างดีหนูปลอบเขาอย่างดีว่าเธอแบบคอมเมนต์เขาด่าเธอแบบสองสามอันไม่เป็นไรหรอกเงี้ยแต่เขาก็
<laughs>
sad จริง ๆเขาก็ไม่เคยโดนไงคือ
อืม ๆ
อาๆๆ
ทุกคนเป็นครั้งแรกในการ
อืม
ค่ะๆ
ออกทีวีใหญ่
อืม ค่ะ
เราก็มีโปรดิวเซอร์มั้งหรือใครก็แล้วแต่มาแล้วบอกว่า
อืม
โอ้ยโดนแค่นิดเดียวเองเธอนี่โดนน้อยนะดูติช่าเนี่ย
อืม อืม
มันโดนเยอะกว่าเพื่อนเลย แล้วฉันแบบ what แป๊บนะ หนูแบบ what หนูโดนด่าเหรอ
หนูไม่เห็นรู้ตัวเลย
หนูไม่รู้เลย
อืม
ใครจะด่าหนูทำไม
เออ ๆ ๆ
เออ
หนูออกจะเก่งหนูออกจะเลิศหนูง
<chuckles>
ง
อืม
แล้วเสร็จทีเนี้ยเขาแล้วเขาคนที่มาบอกเขาคงรู้สึกแบบช็อกเหมือนกัน
อา
อืม
อ้าวเผลอไปบอกติช่านึกว่ารู้
อืม
อ๋อ
แล้ว
อือ ๆ
ค่ะ
ไม่รู้ติช่ายังไม่รู้ เขาก็กลัวว่าเรากลับบ้านไปอ่านแล้วเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาแบบโอ้เราอีก
เออ อืม เออ
ค่ะ
เรากลับไปเราแบบว่า
อืม
oh my god ไม่ได้แล้วแหละฉันโดนด่าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอทำไมฉันไม่เห็นแม้แต่คอมเมนต์เดียวฉันไป
อืม อืม อือๆ อืม
อา
อยู่โลกไหนมา
อืม
ค่ะ
เปิดคอมเมนต์ใน Facebook เปิดในเพจพันที่เปิดในทุกอย่างที่มีเท่าที่
อืม
search คำว่าติช่าแล้วเจอค่ะใน Google ค่ะ popular จริงหนูเจอตัวเองเจอคนด่าเป็นกระทู้เลยหนูแบบ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
oh my god Oh my god คนด่าฉันเยอะแบบมันเยอะอ่ะมันถึง100อ่ะมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเขา
อืม เออ อืม เออเออ
แล้วเขาก็ด่ากันแล้วพอหนูอ่านไปอ่ะ
อืม
ด่าไปด่ามาหนูรู้สึกแบบหนูก็เริ่มขำ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า <laughs> เขาด่าหนูแรงมากเขาด่าเหมือนกับหนูไปทำอะไรแย่ๆให้เขาเหมือนกับ
เออ
อ้อๆๆ
อืม
ทำไมดิฉันรู้สึกแบบ Oh my god นี่คือ moment ที่ฉันดังจริงๆแล้วแหละฉันต้องยอมรับความดังของตัวเองให้ได้แล้วแหละเพราะว่าฉันมี hater เยอะมากอ่ะนี่คือความดังของจริงอ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยทุกอย่างที่บริตนี่เคยผ่านมามาดอนน่าเคยผ่านมาบิยองเซ่เขาต้องเคยผ่านมาฉันได้มาอยู่จุดนี้แล้วแหละติชาฉันมี hater แล้ว
อืม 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 อืม
คือฉันอ่านเนี่ยฉันรู้สึกว่าตลกเพราะว่าเป็นคอมเมนต์ที่ไร้สาระมาก
อืม
อืม
เตี้ยแล้วมาทำไมไม่สวยแล้วเอามั่นหน้าแล้วฉันรู้สึกว่า
อืม
oh my god so what
อืม
อืม
คือฉันรู้สึกว่าคอมเมนต์พวกนี้เขาทำเพื่อจะมาทำลายความมั่นใจเรา
ค่ะ
อืม
รู้เลยเธออยากทำลายความมั่นใจฉันใช่ไหมฉันไม่ให้หรอก
อืม อืม
อย่างเงี้ยคือรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเราถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เกิดมาคอมเมนต์ในเชิงแบบว่าเนี่ยทำอันนี้ไม่ดีนะน่าจะทำให้ดีกว่านี้อย่างเงี้ยเราฟัง
อืมอืม ค่ะ
อาๆ
แต่ตอนนั้นแบบพัวด่าแบบด่าเลยแบบ
อืม
ไม่สวยแล้วมาทำไมไม่ได้พิมพ์นิยมแล้วก็แบบพูดไทยคำอังกฤษคำ blah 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 อย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบว่าโอ้
ค่ะ
my god คนพวกนี้เขาว่างมากอ่ะ
อืม
เขามีเวลาให้หนูขนาดนี้เลยหนูยังไม่มีเวลาให้เขาขนาดนี้เลย I'm so famous I'm so popular I don't know
อืม อืม
แต่ว่าเราไม่รู้สึก sad เอาจริงๆคือตอนนั้นรู้สึกว่าด้วยความที่ติช่ามี
ค่ะ
foundation ที่แข็งแรงขอยอมรับ
อืมอืม
อืม
ค่ะ
ก่อนว่าถ้าเกิดชาโตมาในสังคมหรือว่าในคนรอบข้างที่มองแบบว่าเอ้ยอย่ามาหน้าเยอะนะ
อืม
อืม
ทำอะไรก็คอยกรีดเราคอย
ค่ะ
อาๆๆๆ
บอกเราว่าไม่ถูกไม่สวยไม่ดีอย่างเงี้ยแต่หนูโดนชมมาทั้งชีวิตอะคือหนูเป็น
อืม อืม อืม
อ๋อ
คนสวยในบ้านของหนูอะ
อืม อืมอืม
<chuckles> เออๆๆ
แล้วมันสำคัญน่ะแล้วบ้านอยู่มันไม่ใช่บ้านไออะ
อืม
<laughs>
เออๆๆ
อืม
ก็เลยเรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อคือคนที่บอกเราไม่สวยคือแบบ
ค่ะ
it's your problem not my problem
อืม
อา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันเหมือนว่าเราโตมาจากวัฒนธรรมที่มันต่างกันด้วยเปล่าพอเราโตมาจากวัฒนธรรมแบบนั้นน่ะมันเลยทำให้เราแบบว่ามีความมั่นใจแล้วก็มีเหตุผลต่างๆที่เราจะเอามาแบบว่าเวลาเราอ่านคอมเมนต์เราจะไม่ได้คล้อยตามได้ง่ายแบบนั้น
อืม
ค่ะ
ด้วยไหม
ใช่ค่ะคือหนูอ่านหนังสือมาด้วยแหละคือมันเหมือนกับว่าตามธรรมชาติมนุษย์แล้ว
อืม อืม
ถ้าเกิดเราได้คำติมาหนึ่งคำเราต้องบวกกับคำชมไปอีก7คำเพื่อจะลบล้างกันได้เลย
อืม อืม
อืม
คนเราเนี่ยมนุษย์เราโดยธรรมชาติอยู่แล้วจะมองสิ่ง negative ไว้เพราะว่ามันเป็นการเตือนว่าคุณต้อง
อืม
survive นะ
อา
อืม
คุณต้องจำไว้ว่านี่คือความผิดพลาดอย่าพลาดอีกเพราะไม่งั้นคุณจะโดนไม่ชอบจากสังคม
อืม
ค่ะ
ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์ถ้าเกิดไม่โดนชอบจากสังคมเนี่ยตายได้เลยนะเพราะว่าเราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเราอยู่กันเป็น
อืม
อื
แบบว่าอยู่ด้วยกันนะมัน
มๆๆ
ค่ะ
ต้องเป็นที่ชื่นชอบ
อืมอืม
แต่ด้วยความที่หนูอ่ะรู้เรื่องพวกนี้แล้วแล้วรู้ว่าโอเคมันจะเป็นจุดอ่อนของเราก็ได้ถ้าเกิดเราทำตามความฝันของเราอ่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันจะมีคนที่มาบอกว่าเราทำไม่ได้อยู่แล้วมันจะมีคนที่มาพูดเงี้ยเหมือนกับเป็นเสียงยุงเสียงแมงวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดหนูฟังเขาหนูต้องคงต้องนอนอยู่บ้านไม่ทำอะไรแล้ว
อืม อืม อืม
หนูรู้เลยคือแบบโอ้โหถ้าเกิดฉันมาหน้าขนาดนี้ฉันไปนอนกลับไปอยู่นอนอยู่ที่บ้านที่สวีเดนแล้วไปดู
อืม
เออ
แบบการ์ตูนต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไงถ้าเกิดอยู่ทำตามความฝันอยู่ต้องแบบ
อืมอืม
มี core ที่แข็งแรง มีความเชื่อที่แข็งแรงค่ะ
อืม
ค่ะๆพี่ไม่ได้คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องอีโกนะแต่นี่คือ
อืม อืม
self esteem คือความนับถือในตัวเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
และฉันก็มีคุณค่ามากพอ
อืม
คือบางทีการเลี้ยงดูอย่างที่บอกค่ะ เราอาจจะเลี้ยงดูว่าคุณจะมีคุณค่าเมื่อคนรอบข้างรัก คือเห็นด้วยกับคุณ
อืม
หรือให้คุณค่ากับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
และคุณจะไม่มีคุณค่าทันที ถ้าคนรอบข้างไม่ยอมรับ
อือฮึ
อืม
แต่กับติช่าเติบโตมาว่าฉันต้องยอมรับในตัวเองก่อน
ค่ะอืม
ค่ะ
นะคะ ไม่ใช่แค่ว่าน้องเขาไม่ฟังคอมเมนต์
ค่ะ
อืม
แต่คอมเมนต์ใดก็ตามที่ทำแล้วมันเกิดแต่การบั่นทอน และไม่ได้ทำให้เขามีการพัฒนาตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
มันก็แค่เป็นแค่อีกประโยคนึงที่ก็เขากดแล้วเขาก็ผ่านไป ฉันก็กด
อืม
ใช่
ทิ้งได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่ค่ะแ
ค่ะอืม
ค่ะ
ล้วหนูไปรู้มาว่าความมั่นใจที่แท้จริงอะมันไม่ใช่ว่าตอนที่ทุกคนชมคุณนะ
อืม
ถ้าเกิดทุกคนชมคุณสรรเสริญคุณพูดแต่สิ่งดีๆกับคุณแล้วคุณมั่นใจอะมันง่ายใครๆก็
อืม
อืม
มั่นใจได้
อา
อืม
มีแต่คนชม
ๆๆๆ
แต่
ค่ะ
moment ที่มั่นใจจริง ๆ คือในวันที่ไม่มีคนคอยปรบมือให้คุณอะแล้วคุณสามารถปรบมือให้ตัวเอง
อืม
หรือยืนหยัดด้วยตัวเองได้ อันนั้นฉันว่าสำคัญ ในกรณีที่แบบ
อืม
อืม
make sense นะคะคืออยู่แล้วมันก็มีแบบ
อาๆๆ
extreme ที่แบบ oh my god อันนี้คือ arrogant ไปเลยอะไรเงี้ย
อาๆ
อืมๆ
มันก็แล้วแต่ค่ะ
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ